ผมจะมาพูดถึงความเป็นมาของการทำพอร์ตผิวลูกกอล์ฟนะครับ จริงๆเคยพูดไปตั้งนานแล้วน่าจะเกือบ 10 ปีได้นะครับ วันนี้เอามาพูดอีกครั้งเพราะว่าตัวเทคโนโลยีการทำ พอร์ตผิวลูกกอล์ฟค่อนข้างง่ายนะครับ เนื่องจากมีเครื่อง CNC ค่อนข้างเยอะ แล้วราคาในการทำน่าจะถูกลงนะครับ หลายๆท่านจะทำด้วยมือ ก็สามารถทำได้นะครับ สำหรับเบื้องต้นก็คือเราจะมาพูดถึงการไหลของเหลวในอากาศของเหลวก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอากาศหรือน้ำก็ตามเนี่ย เราจะแบ่งการไหลได้เป็น 2 แบบก็คือ laminar คือการไหลแบบราบเรียบนะครับ กับ turbulent คือการไหลแบบปั่นป่วน อากาศที่นิ่งๆเนี่ยเราจะถือว่าเป็น laminar คือราบเรียบนะครับ ส่วนเส้นแบ่งระหว่าง laminar กับ turbulent เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตัวเลขมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่ามีลูกบอลผิวเกลี้ยงนะครับหนึ่งลูกนะครับตีไปในอากาศเนี่ย พอมันวิ่งผ่านอากาศที่มันอยู่นิ่งๆเนี่ยมันจะถือว่าอากาศ